สวัสดีครับพบกับผมครับเซลเฟอร์วันนี้ เป็นวันที่ BenQ ประเทศไทยครับ นัดให้ผม พี่อูนี่แหละนะครับเข้ามารับ จอมอนิเตอร์ตัวใหม่ ZOWIE XL สองห้าสี่หก เค นะครับซึ่งจะเอาไปให้นักกีฬาของทีม Purple Mood เนี่ย ใช้กันทั้งสังกัดเลยนะครับ วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนมารับมอบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตึกสินสาทรซึ่งเป็นเวลาประมาณ เก้าโมงเช้า เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศกันว่า BenQ ประเทศไทยเป็นไงและตอนรับส่งมอบจอเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วคุยกันยังไงบ้าง ถึงได้จอถึงได้การสนับสนุนจาก BenQ ประเทศไทยเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันตอนนี้ขอตัวขึ้นลิฟต์ไป บนตึกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ห้อง ประชุมของ BenQ แล้วนะครับตอนนี้อยู่กับ Senior Marketing ผมจำทับตำแหน่งพี่เขาไม่ได้ผมมั่ว <laughs> ผมไปจำจากป้ายที่แลนด์มาร์ค
โดไปเลย
<laughs> ตอนนี้เนี่ยอยู่ชั้นยี่สิบแปดแล้วอย่างที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็มาคุยกับพี่คิมของเรานะครับซึ่งก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาบ้างในโซเชียลมีเดียนะครับนี่อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องประชุมนะครับผมนี่ก็แฮนแนนอันนี้คือพี่คิมนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับน้องอู
มีคนมุงจออยู่ข้างนอกด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นห้องประชุมนะครับเราก็มีการคุยเกี่ยวกับเรื่อง Purple Mood แล้วก็
แผนปีหน้าครับ
ของ ZOWIE แล้วก็เป็นคิวที่เราจะทำร่วมกันครับอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆที่เรา นั่งคุยงานกันเดี๋ยวพอเสร็จธุระตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไป ไปมีการมอบจอวิธีมอบจอกันนู่นนี่นั่นเสร็จซึ่งเดี๋ยวจอเหล่านี้เนี่ย
เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ
ครับผม <laughs> ซึ่งเดี๋ยวจอเหล่านี้เนี่ยได้มอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็จะ ผมก็จะเอาไปให้พวกนักกีฬาใช้นะพี่บอสพี่เบนซ์หรือว่าใคร Pangchom ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันตั้งแต่ในรถจนถึงบ้านน้องๆเลยก็ถือโอกาส พาเที่ยวบ้านน้องๆไปด้วยในตัวแล้วก็ดูครับว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เรามาเอาจอ ตั้งแต่ที่เรามาคุยกันในห้องประชุมจนมันออกมาเป็นจอมอนิเตอร์จนไปถึงบ้านนักกีฬาเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตนั่งประชุมกับ พี่คิมของเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศช่วงรับมอบมาฝากกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ZOWIE มากๆครับที่ให้การดูแล Purple Mood เป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ยินดีครับยินดีครับห้ามไปขายนะครับ
ผู้ใดสนใจนะฮะ ผมมีราคาพิเศษอยู่ ไอตัวเนี้ยเบนซ์บอส หนึ่งสองสามสี่อันเนี้ยของผมเดี๋ยวผมขายเอง เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่ผมมารับจอ ZOWIE ที่นี่ก็แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอย่างพี่คิมก็มาให้เกียรติมอบด้วยตัวเองนะครับผมหลังจากนี้จอเหล่านี้ก็จะไปสู่ มือของน้องๆนักกีฬานะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันต่อใน vlog ของสโมสร Purple Mood เองนะครับก็จอนี้ถึงมือน้องๆแน่นอนนะครับผม โอเคตอนนี้รอน้องก่อนสวัสดีครับ Pangchom
จำได้
สวัสดีนี่ Pangchom มาแล้วนี่ Pangchom มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แป้งชมมาแล้วไปเลยวันนี้มาทำอะไรฮะ
ฮะเขาบอกมีเซอร์ไพรส์ไม่ใช่หรอ
มามา มีมีมี
เซอร์ไพรส์คืออะไรเดี๋ยวเราเรียกน้องมา
มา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 เอาเอาอีบอลมาขนของเลยบอกมันไม่ต้องขับรถ
ต้องลงมาขนของตลอด แล้วสภาพ
นี่นี่บอลในบอลในบอลสวัสดีครับบอลบอลสวัสดีครับนี่บอลนะก็เป็นคนรับใช้
แล้วดู
Pangchom
ใช่
เป็นคนรับใช้แป้งชม
แล้วสภาพคือสภาพหนูยุ่งเหยิงมากช่วงนี้ยุ่งธุรกิจรัดตัว
ไม่เป็นไรตอน ตรงนี้มืดมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูช่วยเปิดไฟให้ไหม
ไม่ต้อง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 
ตื้อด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 ื้อ
อ่ะไอบอลถือดิ
ดื้อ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 
โอเค
ไฟมันน้อย ฮะ
ไม่เอา
ไฟน้อยไง
นี่พี่มีคลังแสงอยู่ในรถ
ไหนอะไรอู้โห ก็สมกับความเป็น
นี่
ซี อี โอ Purple Mood ปะ
ผมอยากโชว์ ผมอยากโชว์ดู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  ผมอยากโชว์ว่า
คลังแสงใช่ปะ
ใช่นี่
เฮ้ยมันขับรถนี้ไม่ได้แล้วปะมันต้องกระบะแล้วปะ
อันนี้ โคตรหนัก อันนี้ของ Justmoments แล้วก็บอสเซนสองคนสองคน
อืม
Justmoments บอสเซนที่เหลืออีกสามตัวเนี่ยพี่เอาไปขายแดกหมด
ใจเย็นๆนะ คือคนอื่นเขาจะคอนเทนต์เหมือนกูไหมเนี่ยดู
นี่นี่นี่
จริงไม่เห็นบอกน้องเลย
อยากได้อยากได้ตัวไหน
จะได้ทุกตัว
เอาตัวนี้หรือว่าตัวนี้
เอ้ยเอารถดีกว่า
เอาไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยรถที่ทำมาหาแดกไม่ได้นะเอาตัวไหน
ฮะ
เอาบนหรือเอาล่าง
ปกติอยู่ข้างล่างอะ
กูหยิบข้างบนให้
พูดทำไมวะพูดทำไมวะ
นี่ อ่ะเอาของฝากไปนี่เป็นของขวัญปีใหม่
ทุกคนปีใหม่
ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้ด้วย
ทำไมทำไมสังกัดนี้มันทุ่ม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 ทุนจังวะ
แล้วเปิดไฟหันมา
เลิกทำหน้าผีสักทีเถอะ
นะ
นี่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 อ่ะ
ทุ่มทุนมาก
นี่รับมอบจับหน่อยจับหน่อยให้เป็นพิธี
ทุ่มทุนมาก
ตัวนี้นี่
โซจอโซวีนะเว้ย
สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์นะนี่มือหนึ่งตัวนี้นี่แพงมากนะ มือหนึ่งเนี่ยหนักมากด้วยตอนนี้
เพราะมือเดียว
เดินเถอะตอนนั้นยกไปให้ยกไปให้
อ๋อ ก็ให้ด้วยยกให้ด้วย
ครับ
อ๋อโอเค
เปล่าไอ้ไอ้บอลมันไปถือกล้องให้แล้ว
อ๋อต้องเลือกแล้วแหละว่าต้องทำอะไร ต้องเลือกแล้วเนี่ย
ไหนไว้ไหน
เฮ้ยของขวัญวันปีใหม่
ไว้ไหน
ข้างหลังเลยก็ได้พี่
สังกัดนี้มันเจ๋งว่ะเอาจริง
ไว้ไหน
ข้างหลังก็ได้พี่
บอกหลังว่าตอนตอนเดี๋ยวถามก่อนปกติตอนนี้
หลอดนะคะ
Pangchom ใช้ตัวอะไรอยู่ก่อนที่จะมาเปลี่ยนตัวนี้ก็ปิดก่อนก่อน
อุ้ยใช้เยอะมากเลย
ตอนนี้ใช้ร้อยสี่สิบป่ะตอนนี้ใช้ร้อยสี่สิบป่ะ
ใช้ร้อยสี่สี่อยู่ค่ะ
ยังไม่เคยใช้สองร้อยสี่สิบ
ยัง
เป็นไงคิดคิดว่าจะคาดหวังอะไรกับตัวนี้บ้างเนี่ย
โอ้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะสินค้าดีๆมันก็คู่ควรกับคนดีๆอย่าง Pangchom อยู่แล้ว
ไม่ต้องขายเยอะ
เอาเหรอ
เป็นไงร้อยร้อยสี่สี่คิดว่าโอเคไหมคิดว่าร้อยสี่ทุกวันนี้โอเคไหม
ไม่ไม่เรา ถ้าสมมุติถ้าแป้งเล่นเกมยิงปืนเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์มันก็ต้องเจ๋งกว่าร้อยสี่สิบสี่สี่อยู่แล้ว
อืม อืม พี่บอกเลยตัวเนี้ยตรงฐานอ่ะมันมีพื้นที่ให้เราวางคีย์บอร์ดวางของเยอะขึ้น แล้วก็สองร้อยสี่สิบแล้วมี Diag Plus ลองเปรียบเทียบดูลองใช้เสร็จแล้วรีวิวให้ด้วยว่ารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวพี่แอบถาม โอเคป่ะ
มันตื้นตันใจเนอะสังกัดไหนที่มันจะทุ่มทุนขนาดนี้วะ
แป้งชมมึงอย่าอวยเยอะ
เฮ้ยมันจริงนะเว้ย
ไม่เหลือไม่กี่คนแล้วอย่าอวยเยอะ
เฮ้ยเราอยู่กันมากี่ปีแล้ววะ
โอ้ปีกว่าปีกว่าปีกว่า
เออ ใช่เหรอปีกว่าเองเหรอ
ปีกว่าแต่เหมือนอยู่กันนานมากเลย
นี่เราเซ็นหนูเซ็นรอบที่เท่าไหร่หนูยังไม่รู้เลยจริงปะ
ไม่ได้ไม่มีสัญญาแล้วทุกคนนะ
ไม่แบบถ้าถ้าสมมติเราต้องเซ็นอะเซ็นรอบที่เท่าไหร่เซ็นบ่อยมากเซ็นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอา
อ๋อไม่ไม่ถึงเซ็นสัญญาอ๋อเปล่าเซ็นยืมซื้อซื้อให้สร้างบ้าน
เอาจริงๆป่ะ ไม่มีใครรู้ไงจริงๆกูอะเป็นเมียพี่หูแค่นั้นแหละกูถึงอยู่นานกว่าชาวบ้านเขาเข้าใจปะ เป็นเมียเขาเองแหละเออไว้ปั้มเขามาแล้วเขาก็ให้กูอยู่ต่อ
ถ้าตากล้องต่อยพี่อ่ะ ดูแลพี่ด้วยนะ โอเคยังไงก็ฝาก Pangchom ด้วยอย่าลื้ม
ได
บอกเล่าความรู้สึกให้กับคนที่ดู stream Pangchom เนี่ยว่ารู้สึกไงบ้างกับจอตัวนี้มันดีขึ้นแน่นอน
ได้แน่นอน
อ่ะมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมเดี๋ยวพี่จะต้องขับรถไปหาพี่เบนซ์ Justmoments ต่อ
โอ๊ยทำไมไม่แต่งเป็นลุงแซนต้าวะถ้ามอบของขวัญขนาด
เป็นอาแปะเงี้ยดีที่สุดแล้วจะฝากบอกอะไรพี่เบนซ์ไหมมีอะไรจะฝากบอกพี่เบนซ์ไหมตอนนี้มีอะไรจะฝากบอก
เหนื่อย
Justmoments ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไป
จอดีก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะไม่ใช่ปากหมาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์สวัสดีครับ Justmoments สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาของมาฝาก สวัสดีครับ
ขึ้นมาก่อนเลยพี่
ไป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 
ผมยังยังเก็บจอไม่เสร็จเลย หาที่ไอ้นี่อยู่ ที่ใส่ อะไรนะที่ใส่แผ่นรองจออะ
อ่าฮะ
ที่ใส่ข้างล่างจออะเก็บใส่โฟมไม่ได้ไปไปเร็ว
นี่ไม่มีซี อี โอในโลกไหนเลยมานั่งส่งแบบจอให้มึงตอนตีสองครึ่ง
ที่อู่เลยนะพี่
เป็นไงเบนจอตัวนี้ตอนที่ตอนนั้นเอาไปลองเป็นไงบ้างไอ้สองห้าสี่หกเค
ก็ดีอ่ะภาพมันคมชัดดีครับ
อ่ะ เจ็ดแค่เนี้ย ตอบกำปั้นทุบดินชิบหาย
ก็ก็จริงๆก็จำมันจำไม่ได้แล้วมันต้องลองใช้ก่อน
แต่อันนี้ฐานรู้รู้ใช่ไหมว่าฐานมันเปลี่ยน
อืมดูแล้วพี่
ดีดีไหม ZOWIE support เราตลอดทั้งปีเลยไม่ต้องซื้อ
ดีครับดีครับ
ดีอะ
ดีครับ
รีวิวว่าเขาไปกี่ตัว <laughs> หยอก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  เพลงปวดแขนปะเนี่ยเดี๋ยวถือให้
ได้อยู่พี่เริ่ม
นี่เราขึ้นมาที่ห้อง Justmoments นะครับ สัญญาณตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองครึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่คนเนี่ยควรหลับนอนได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เบนซ์กับจอ
ครับพี่
สองห้าสี่หก เค นี่อยู่ข้างหลังนะนี่คือตั้งแล้วนะ
ใช่ครับตั้งแล้วครับ
ตั้งแล้วพร้อมใช้ละพร้อมใช้ละพร้อมใช้อ่านแชทละ ส่วนจอหลัก
<laughs> เก็บไว้เล่นดิ
จอหลักไอ้ตัวเอาเล่นร้อยสิบสี่เฮิร์ตซ์ก็เก็บไปเล่นนะตัวนี้ก็
<laughs> ครับ
ZOWIE ก็อัปเกรดให้พี่เบนซ์แล้วทุกปี ก็พี่เบนซ์ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ Purple mood เป็นหนึ่งในทีมที่ ZOWIE ดูแล
ใช่ครับ
เมียเมียจะกล่าวไหม
ก็ถ้าใครอยาก เล่นเกมเก่งๆอย่าลืมใช้อุปกรณ์ ZOWIE ครับดีจริงครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
อ่า แล้วฝากอุดหนุนด้วยสปอนเซอร์เราไม่ดีจริงพี่เบนซ์ไม่ใช้
<laughs> ครับ ใช่ครับก็คือ ZOWIE ทั้งตัวอะ
อันแร
<laughs>
กเนี่ยถือว่าอยู่เป็นนะก็ แบบนี้แบบนี้ก็วันนี้เราก็เรียบร้อยนะเราจะได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้ก็คือตั้งแต่จอเนี้ยเบนซ์อาจจะไม่รู้ตั้งแต่พี่ไปรับที่ตึกสินสาทรที่
ใช่ครับ
BenQ ประเทศไทย
ครับ
พี่เข้าไปประชุมกับ BenQ เสร็จแล้วก็เขาก็ให้จอเรามาประจำปี เสร็จปุ๊บพี่ก็ขับรถ
ไปเที่ยวก่อนพี่ลืมพี่ลืมไปเที่ยว
ไม่ไม่ ไม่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 
พี่บอกพี่ไปเที่ยวมาพี่
กูไปเอาจอกูไปเอาจอจอกูก็ใส่หลังรถไว้แล้วกูก็ขับรถมาหามึงแต่ก่อนนั้นกูเจอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Pangchom ก่อน
อ๋อ
Pangchom ฝากบอกมึงมาอย่างหนึ่งด้วยแต่กูจำไม่ได้มึงไปรอดูในคลิปแล้วกัน
โอเคพี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแต่ไม่ใช่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวให้แล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตตอนหลังให้
โอเคโอเค
ตอนบ่ายเพิ่งเจอ Pangchom มานี่ตอนคืนก็มาเจอมึง
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณมากนะฝากลาแฟนๆด้วย
ครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนมาก
เจอกันครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่กับคอนเทนต์แบบนี้บุกถึงบ้านน้องๆแล้วก็ได้เจออะไรที่เราไม่เคยเห็นปกติเราเจอน้องๆแต่ในหน้าจอทีวีหน้าจอ มอนิเตอร์นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณ ZOWIE ประเทศไทยแล้วก็ BenQ ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกับพี่เบนซ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ